วันนี้มีอะไรกิน
ไปวันนี้อยู่ตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู500 บาทกับข้าว นะ1 อาทิตย์500 บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูว่ามันถูกมันแพงแค่ไหนเนาะก็เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันนะครับ ที่ตลาด เนิร์ด เนยกำลังโดนน้ำอบรมอยู่เรื่องติดล้อแต่เราจะไปทัวร์ตลาด ปล่อยให้เนยโดนอบรม ไปเดี๋ยวไปดูตลาดครับ
ตัวไหนครับ
เบคอนไม่มีเหรอครับวันนี้
เบคอนหมดไปแล้ว
เบคอนหมด
ครับ
เดี๋ยวอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนั้นไก่กรอบ
ไก่กรอบ
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
6 เอ้ย70
ไก่กรอบ70
อ่า
อันไหนอันนี้อะไรเดี๋ยว
นี่ลมฟัน
อันนี้เอาอันนี้ก็พอ นี่ อันนี้70ใช่ไหมครับ
70
นี่70อย่างแรก ไส้กรอกไก่ลมควัน70 บาท
ไก่กรอบเขาเรียกลม
อ๋อไก่กรอบลมควัน70 บาท อันนี้ไข่50 บาท นะครับ ไข่เบอร์1 50 บาท นี่ก็ได้ครับ โอเค
ชุดไหนชุดไหน
3 ตัว60
ชุดไหนที่ละล้านห้าหรือชุดไหน ชุดใหม่ใช่ไหมอะไรวะกูไม่ได้ดูเลยว่ะ
เนี่ย3 ตัว60อันนี้ ไส้กรอกอีก30 บาท ไป อันนี้ผัก
อืม
เป็นแพ็คแบบนี้ แพ็คละ25 2 แพ็ค50โอเคไปต่อ อันนี้นะครับชุดนี้มีไข่มีปลา มีผัก มีไส้กรอก ทั้งหมด260ยังเหลืออีก240เดี๋ยวไปดูได้อะไรอีก นี่สินค้าป้ายเหลือง ถูกแต่เรากินได้เพราะว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็ยังอยู่ได้หลายวันอันนี้35 บาทเดี๋ยวลองรวมดูว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้มีหมูด้วยโอเคไป 79เหลือ55เอาไป <laughs> โอเคได้แล้วสองอย่างไปดูต่อ ผงแกง นะครับอันนี้พะโล้อันนี้แกงส้ม ก็ พะโล้17 บาท แกงส้ม21 บาท สำเร็จรูปง่ายๆครับผมไป ตอนนี้388แล้วปลากระป๋องดูเชฟอีก13 บาทอาตีซะ400แล้วเหลืออีก100 บาทไป เนื้อไก่350 กรัม อันนี้อยู่ที่35 บาทไปด้วย เหลืออีก65 บาท อันนี้220บวกกับของที่ตลาด260ก็จะเป็น480เหลือ20 บาทนะ ฝนตกแรงมากเลยเสียงดังมากโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับกับข้าวหนึ่งอาทิตย์ทุกคนน่าจะเห็นรายละเอียดแล้วเนาะผมคงไม่ต้องแจง เนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันหนึ่งอาทิตย์ครับผม